ความฝันของฉันก็คือการเปิดร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดของเมืองให้ได้
อ
คือ
ื ม
เรามีข่าวมาบอกว่าในเมืองนี้เนี่ยแบบมีพื้นที่เปิดให้เราทำร้านอาหารเยอะมากๆเลยนะ ฉันก็เลยมาซื้อที่ตรงนี้เอาไว้อะเพื่อที่จะเอามาขายของขายขนมปังขายอาหารแล้วก็ขายทุกอย่างที่ฉันสามารถทำได้เลยอะ
ใช่หรอ
ส่วน พวกเธอมาทำอะไรกันอะ
ก็เห็นว่าจะมาเปิดร้านใช่ปะก็เลยมาเปิดแข่งร้านข้างๆโอ้
เฮ้ย พี่กิตพี่กิตถ้าอย่างนั้นนะพี่กิตมาช่วยแจงไหมไม่ต้องไป
อะ
มันหรอกไม่ต้องไปซื้อของร้านมันด้วยมาช่วยแจงดีกว่า
เฮ้ยพี่ก็เปิดเหมือนกัน
อ้าว
อ่า เฮ้ยฝนตกเป็นเหรียญ
งั้นเราก็เป็นคู่แข่งกันนะดิ
ใช่แล้ว
ใช่
คือจริงๆแล้วเนี่ยที่เนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะการหาวัตถุดิบอะเราไม่สามารถไปหาตามตลาดได้ไม่สามารถทำวัตถุดิบขึ้นมาเองได้เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะมีฝนตกเป็นวัตถุดิบอาหารแล้วก็เงินทองต่างๆมากมายเลยด้วย
ยังไงสิ
โห
โอ้โห มิน่าล่ะเต็มพื้นเลยนี่
นั่นน่ะสิอุ้ยไข่หลังบ้านเธอฉันขอนะฮึบ
ใช่ ฉันจะเปิดการขายแล้ว ไม่ๆๆฉันฉันจะต้องอยากร้านใหญ่ที่สุดวัตถุดงวัตถุดิบอะไรฉันจะทำให้ได้มากที่สุด
เอ้ยฉันขอนะ นมวัวอันเนี้ยขอบคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยในร้านปลามีของอ่ะเก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อน
เหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยหนูกำลังทำอาหารที่สุดยอดมากอะพี่กิต
ทำอะไรอะทำอะไรทำอะไรดูดิ
เอ่อหนูกำลังจะเสิร์ฟอาหารให้กับน้องแมวยูนิคอร์น
พอมาถึงฉันขออัปเกรดร้านก่อนเลยแล้วกันร้านสีชมพูของฉันจะ
แมวยูนิคอร์น
ซาแล้ว
ต้องสวยที่สุดจ้ะอุ๊ยๆร้านฉันมีลูกค้าเข้ามาแล้วอะร้านพวกเธอมีลูกค้าหรือยัง
มีแมวยูนิคอร์นกับกบยูนิคอร์น
โอ้โหเต็มหน้าร้านเลยใช่ไหมพี่กิต
โถ่เอ๊ย
เต็มเลยอะพี่ยังไม่ดูแล้วลูกค้าต้องกินอะไรไปดูแป๊บนะ
เออนี่นี่นี่หนูกำลังจะทำนะไปเลยทำทำทำจอกแจกจอกจกแจกแจกหูทอดไข่ทอดไข่กันทุกคนทอดไข่ให้มันสุกเราจะได้ไปเสิร์ฟใช่เสิร์ฟบอกเลยว่าร้านข้างๆสู้ร้านเราไม่ได้แน่นอนเพราะว่าร้านเราเนี่ยจะเน้นความสวยร้านข้างๆเป็นไงบ้างอะจะบอกว่าร้านเราอะรุ่งเรืองมากนะ
ร้านฉันก็ลูกค้าเยอะเหมือนกันจ้ะฉันไม่อยากจะพูด
เฮ้ยยังไง
พี่กิตเป็นไงบ้าง
ร้านพวกเธออะไม่เท่าไรหรอกดูร้านฉันด้วยใหญ่โตขนาดไหน
ครึ่งล่าง
ลูกค้าคะมาเสิร์ฟแล้วค่ะโอ้มาเสิร์ฟแล้วเหรอ อร่อยมากเลยเออฉันขอเป็นออมเล็ตหนึ่งที่นะหุยทำไม่เท่าไหร่ก็ level up ซะแล้วทางนู้นเป็นยังไงหรอว้า
ก็เวลอัพมา <laughs> นิดเดียวเองอะ
วมีเคาน์เตอร์ด้วย บอกเลยว่ายิ่งเสิร์ฟยิ่งได้เอาล่ะค่ะทุกคนเนื่องจากว่าการที่เราจะสู้ด้วยสู้ด้วยร้านอย่างเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้ถูกไหมงั้นเราจะมาตกแต่งกันก่อนพี่ปางคิดว่าเราจะวางเป็นลองวางสิเคาน์เตอร์ตรงนี้
ลูกค้าชอบกินขนมปังอะมีอย่างอื่นขาย
นี่วางไปเลยดอกไม้
ร้านอย่างอื่นน่ะก็มีขายแต่นายก็ต้องอัปเกรดร้านตัวเองก่อนนะเสียใจด้วยเพราะว่าร้านฉันใหญ่กว่า <chuckles>
อุ๊ยฉันจะวางเป็นกริ่งเรียก
โอ้โห เดี๋ยวตามไป ใจเย็นๆ
อ่ะซื้อเลยสีเนี่ยก็สวยและลวดลายลวดลายฉันอยากจะลองติดไว้ข้างหน้าดูหุ้ยสวยจังเลยอะซื้อเลยแล้วกันแล้วชื่อล่ะแน่นอนว่าชื่อร้านซุมนี่แน่นอนป้ายร้านเนี่ยก็อยากจะให้มันเป็นสีสวยๆอย่างเช่นสีฟ้าเออเคาน์เตอร์เมนูป้ายหน้าร้านล่ะสีเหลืองปังปังไม่ไหวลูกค้าคะรอสักครู่นะคะนี่ฉันจะบอกเลยนะว่าร้านฉันอะออมเล็ตขายดีมาก
เฮ้ยดีจังเลยอะ
จริงๆพี่กิตร้านหนูออมเล็ตขายดีมากแล้วก็หนูอัพของไปเยอะมากๆด้วยพี่
โอ๊ยฉันต้องหาของแล้วอะ
พี่
ฉันของไม่พอใช้อะ พวกเธอของพอใช้กันเหรอ?
พอสิเพราะฉันน่ะจะมอบหมายงานให้กับสัตว์เลี้ยงของฉันให้ออกไปหาของไปหาของ
เฮ้ยดีจังเลยทำไงอะ
ทำยังไงอะอุ๊ย มีสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอ?
ใช่นี่ไงล่ะข้างร้านทุกคนก็จะมีที่ขายของใช่ไหมฉันก็มอบหมายให้มันออกไปหาเลยแป๊บนึงนะคะลูกค้ากำลังเก็บของไปทำให้ค่ะ
โอ้โหดีอะ
A few moments later.
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ปางอยู่จุดสูงสุดแล้วพี่แจงเห็นหนูไหมวู้ฮู้พี่กิตเห็นหนูไหม
ไม่ เห็นหน้าแกเอาสูตรมาจากไหน อุ๊ย
เออสูตร
บนนี้
โอ๊ยนี่มัน
อะไรอะ
เนี่ย
สูตรอาหารนี่
มีเค้กช็อกโกแล
ฉันอยากได้อะปาง
ต
ฉันขอ
ตรึ
ฉันอยากกิน
มั่งดิ
ง
ด้วยอ่ะเธอ
เฮ้ย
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 เจ๊แป้งก็อยู่เหรอ
อย่าบอกนะว่าคนที่มาเปิดร้านข้าง ๆ เราที่เป็นคู่แข่งพวกเราอะ ก็คือพี่แป้ง
ไม่ใช่หรอก
ใช่เหรอ
พัง เราไปพังร้านเขากันดีกว่า
จริง
บ้านเราไม่ได้เปิดเธอ
แล้วคุณเป็นลูกค้าเราเหรอคุณเป็นใครอะ?
เธอขายอะไรเธอขายอะไรอะ
เราขายเออเราขายเฉาก๊วยชากังลาว
เขาเป็นใคร เฉาก๊วยเหรอ
นึกว่าขายโตเกียวเนยกรอบ
ชแล้วเวลาขายเฉาก๊วยชากังราวต้องพูดว่าไงอะ?
<laughs> ไม่ได้นัดอะ
ตอนนี้หนูทำอะไรได้หลายอย่างแล้วอะร้านหนูเจริญรุ่งเรืองเวอร์
แก ฉันอยากได้สูตรบ้างอะ บอกวิธีขึ้นไปหน่อยสิ มันเอาไปสูตรยังไงอะ
ไม่ยากเลยก็แค่วิ่งตามต้นไม้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยนั่นมันใครอะคุณซีบิงนี่
ไหน ๆ ๆ
นั่นมันไอ้แฟตสล็อตนี่
เฮ้ย รีบเก็บเร็วพี่แป้งมาแล้ว รีบเก็บของ
เฮ้ย
อย่าให้เขาได้สูตรไป
ไม่ไม่ให้ไม่ให้
ถ้าเขามาลูกค้าจะต้องซื้อไม่ผมไม่ให้
ขอสูตรเราบ้างขอสูตรเราบ้าง อุ้ยทำไมคนเปิดร้านกันเยอะอะพวกนาย
ไม่นะ
เอาแน่นอนดิ
แต่ร้านร้านที่อร่อยที่สุดต้องมีชื่อว่า จูบี้
ไม่ร้านที่อร่อยที่สุดคือร้านของฉันหวัดเด
โอ้ ดูร้านปางดิ โอ้ยปางฉันมีฉันมีขนมปังด้วยนายเอาเปล่า
คือฉันส่งขนมปังของฉันออกไปตามล่าหาอาหารเรียบร้อยอะ โทษทีนะนาย
โอ้ my god เดี๋ยวฉันไปดูร้านพี่กิตดีกว่า
ร้านของฉันเฟื่องฟูเวอร์ เฮ้ยวันนี้ฝนเหรียญ
ผลเหลืออีกแล้วอ่ะ
ฝนเหรียญสุดยอดเลยอ้า
วู้ฮู
เฟื่องฟูเวอร์
้
เจริญรุ่งเรืองกันไป
วู้
อุ้ยอุ้ยเหรียญ
แล้ว
เอาเก็บตังค์
รวยเหรียญรวย
เก็บของแล้วทุกคนในป่าแห่งนี้เนี่ยเหมือนจะมีเนยเยอะมากเลยแล้วก็เนยกับช็อกโกแลตเนี่ยเป็นสิ่งที่พี่ปางต้องการมากที่สุดเลย
พวกนายได้สูตรเค้กกันหรือยังอะ?
เค้กช็อกโกแลต
เค้กก็ได้
พวกนาย
ใช่
ได้แล้ว
มีพวกนายมีนมกันหรือเปล่ามีนมไหม
ปะ มีมีอยู่มีอยู่
เออไม่ค่อยมีนะ ฉันน่ะไม่ค่อยมี
ไม่มี
ตอนนี้ฉันพร้อมที่จะซื้อสัตว์เลี้ยงแล้วล่ะ
ขอโทษนะทุกคนไม่อยากจะพูดแบบนี้นะ แต่ว่าร้านฉันขยายสาขา
อะไร
สาม แล้ว
ฉันก็ขยายแล้วแล้วฉันก็กำลังจะทำสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ด้วย
ไม่นะ นายมันขี้โกง
หนึ่ง สองสามมาเลยน้องคุกกี้ดุบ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  นี่จ้าสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของเธอ
หน้าได้ไหม
ยาฮู ใครไปอวดก่อนดีกว่าพี่แจ๊คฉันมาอวด
ฉัน ฉันอยากได้พนักงานเพิ่มอะ เพราะตอนนี้ฉันทำไม่หวาดไม่ไหวแล้วลูกค้า พอดีว่าร้านฉันอร่อยที่สุดอะ ลูกค้าเขาก็เลยเข้าร้านฉันมากกว่าอะนะ
โทษทีนะ
ถุง
This is น้อง
เออคุกกี้
ถุงยี่สิบสี่เหรียญน่ะ
คุกกี้
ฉันอยากได้อะ
ไม่เห็นจะยากเลยทำไม่ยากเลย
ทำยังไงอะ
แค่เราเอาคุกกี้สามอันไปผสมตรงหม้อเราก็ได้แล้ว
อย่าลืมแป้งด้วยนะต้องเอาแป้ง
ใช่เหรอ?
ใช่
ไปด้วย
ใช่ใช่ใช่พี่กิตก็ได้แล้วเหรอ
อ้าวลืมเอาฉันไปด้วยเหรอฉันนะฉันนะ
อ๋อพี่ทำแล้ว คน
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฉันด้วย
ไม่ใช่
ไม่ใช่แป้งนี้
แป้งนี้แป้งนี้
<laughs>
แป้งนี้ไม่น่า
นายดูโดนัตที่มือฉันดิ น่ากินเปล่า
ไปเลยน้องคุกกี้
ร้อน ๆเลย คุณลูกค้าคะ คุณลูกค้าคะ ลองชิมโดนัตร้านเราก่อนได้นะคะ ร้านอื่นไม่อร่อยค่ะกินแล้วท้องเสีย
อุ้ยทำไมทำไมโดนัทร้านจุ๊บแจงมันเหมือนมันมีถุงพลาสติกอยู่ข้างบนด้วยอ่ะ
ไม่จริง อันนี้มันคือน้ำตาลไอซ์ซิ่งค่ะ
อีไม่เห็นเหมือนไอซิ่งเลยนี่มันถุงพลาสติกฟอยล์ห่ออาหาร
ใช้พลาสติกในการทำคุกกี้เหรอ
เฮ้อถุง
กินเข้าไป
ชัดๆ
พลาสติก
กินเข้าไปกินเข้าไป
ลูกค้าครับมีฟอยล์ห่ออาหารติดอยู่ที่โดนัทเหมือนเป็นของเหลือกินด้วยล่ะครับคุณลูกค้า
ไม่จริงไม่จริง ไม่จริง ไม่จริงค่ะคุณลูกค้า
ของเหลือ
จริงชัวร์จริงชัวร์ถ้าพูดขนาดนี้
ปางพี่แป้ง
อะไร
พี่กิต ตามมานี่ จะพาไปดูอะไรหน่อย
อะไรอะ
ตามมา
ตรงไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ไหนอะ
มามาดิมาดิมาดิ
ๆ นี่ ๆ ๆ อยู่ตรงนี้
ไหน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 
ตรงนี้ ๆ ตามแจงมา ตามแจงมา
ไปไหนอะ
ตรงเนี้ยมันดูเหมือนว่ามันไม่มีอะไรใช่ไหม
ได้
ใช่
แต่พอเรา
ใช่
อ่า
เข้ามาตรงนี้ปุ๊บ มันจะมีบันไดวนขึ้นไปข้างบน ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะว่าบันไดวนเนี่ยมันคืออะไร พอวนมาปุ๊บ
คืออะไรอะ
โอ้โฮ ปาร์ตี
อ้าจะตกบันไดวอล
ฉันขายแล้ว
อุ้ย
ฮ่า ฮ่า
ถ้าเกิดว่าเราวัตถุดิบที่สามารถทำพวกของพวกนี้ได้เราก็จะได้เงินแบบมหาศาลเลยเนี่ย
ได้ตังค์โคตรเยอะเลยวู้
เฮ้ยแต่ว่า
อุ้ยมีได้เพชรม่วงด้วย
ฮู้
อุ้ยแต่ฉันไม่มีของว้าอ๋ออ๋ออ๋อรับไอติมไหมครับ
ไอติมไอติม เอาครับเอาครับผมอยากได้ไอติมอันนั้นพอดีเลยครับ
รับไปเลย เอ๊บยาฮู
เฮ้ยโอ
เงินอย่างเยอะ
ที่ไม่มี
้ไอติม
เลย
อ่ะ
ร้านนี้ใช้ได้นะเนี่ยอร่อยนะอืมเหมือนขี้หมาเปียกเลย
ร้าน ร้านฉันอร่อยกว่าร้านฉันอร่อยกว่า
ใช่ครับ
เฮ้ย ทุกคน มาดูตรงนี้
สุดยอดทุกคน
อะไรอะไร
ฉันอยู่นี่ ฉันอยู่นี่ มาดูตรงนี้ดิ
อะไรอ่ะ
ที่เราอยู่อะ
อะไรอะ
อันนี้มันแค่แบบชนบทชานเมืองเล็ก ๆ นายลองดูข้างหลังดิ เขาบอกว่า
ไหนอ่ะ
ต่อไปที่เราต้องไป level ยี่สิบสอง อะ มันจะเจอเป็นเมืองเล็ก ๆ นั่นขนาดเมืองเล็กนะนั่นน่ะ แล้วก็จะมีฝนตกมาเป็นวัตถุดิบที่ดีกว่าเดิม
อืม
ดูป้ายตรงนี้ดิ มีทั้งเนื้อ มีทั้งมะเขือเทศ มีทั้งบรอกโคลี มีปลา โอ้โฮ มีมัน มีชีส มีข้าวด้วย
สุดยอดอ่ะ
อืม เห็นก็น้ำลายไหลแล้วอะ
อุ้ยฉันไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วฉันกำลังหาวัตถุดิบเดี๋ยวฉันจะเลเวลยี่สิบสองก่อนคนแรก
มีแซลมอนป่ะ
ฉันว่านะข้างในนั้นมันต้องเป็นร้านอาหารชัวร์
แน่นอ น
ใช่ ฉันจะทำร้านอาหาร
อุ้ยเออเออเออนอกจากจะมีสล็อตเค้กแล้วก็จะมีสล็อต restaurant
วู้ฮู้
วู้ฮู้
โอ้โหร้านอาหารเลยเหรอ
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้
ใช่ ต้องมี Juby Restaurant ด้วย
ต้องมีซุมนีเรตรอง
<chuckles> ทำไมมันจะมีอะไร
มันเป็นอะไรอะ <giggles>
เพราะว่าซุมนีเรตรองจะทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ
ร้านของฉันใหญ่โตแล้ว ฉันว่าวันนี้เราแบบพักกันแค่นี้ไหม ฉันว่าฉันจะปิดร้านแล้วอะ ลูกค้าเยอะมากเลย ฉันขายไม่ทันแล้วฉันก็เหนื่อยด้วย วัตถุดิบมันไม่พอ
โอ้
ฉันว่าฉันจะเอาเวลาไปหาวัตถุดิบก่อนอะตอนเนี้ย
ใช่ฉันด้วยงั้นคราวหน้าเนี่ยพวกเรามาทำร้านให้ยิ่งใหญ่กันไปเลยเนาะ
ได้
โอเค
ไหนเดี๋ยวฉันขอวิ่งดูร้านของแต่ละคนเลยได้เปล่า
อ่ะฟังดูฟังดู
ว่าแต่ละคนมีร้านอะไรบ้าง
อ่าได้เริ่มจากร้านเธอเฮ้ยหนูหนูได้แล้วพี่น้องออมเดี๋ยวหนูออกไปหาอาหารเรียบร้อยเริ่มจากร้านพี่แจงกันแล้วกัน
น้องออมเล็ต แล้ว
ได้ดิ ๆ ร้านของฉันน่ะก็ถามว่าใหญ่ไหม อืม ก็อย่างที่ทุกคนเห็นแหละ มีตรงนี้เนี่ยจะมีแท่นที่แบบว่าบอกด้วยนะว่าฉันทำอะไรมาได้แล้วบ้าง จริง ๆ แล้วแบบเนี้ยความลับมันเย้อะมากเลยนะทุกคน
โอ
ดูดิ
ใช
มีทั้ง่เงิน ป้ายร้าน ตรงนี้มันจะเป็นที่สะสมของต่าง ๆ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่นั่งกินแล้วก็ปาร์ตีด้วย
หืมฉันนั่งกิน อืมเสียบ
กินเลยไหม
เดี๋ยวฉันวางของ
กินเลย ๆ ส่วนร้านของฉันจะเป็นแนวสีชมพู
เสียบ
ก็ไม่ต่างจากร้านปางเท่าไรหรอก น่าจะพอ ๆ กันแหละ
เฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ
ฮะ
เฮ้ย ลูกค้าใหม่
อุ๊ย กิกกี้
หมา
ไอ้กิก
ยอด
กิกกี้
กี้
กิกกี้
ลูกค้าฉันเป็นกิกกี้ ปาไปดูร้านพี่กิจกันดีกว่า
ร้านพี่ยังไม่มีอะไรเลย
ไหนร้านพี่กิจมีอะไรบ้าง
สุดยอดอะถึงไม่มีอะไรแต่ดูฟังพลูพรั่งพรูไปด้วยสัตว์เลี้ยง
มีว่างรูด้วยนะ
พรั่งพรู
มีสัตว์เลี้ยงสามตัว
โอ้โห
โอ้โฮ โอ้โฮ สุดยอดเลย แล้วของปางอะ
ของปางเหรอ เป็นร้านโทนสีฟ้า แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงสามตัวเหมือนกัน แต่ข้างนอกก็ยังตกแต่งน้อยอยู่เลยอ่ะ เพราะว่ามัวแต่ไปทำสัตว์เลี้ยงอ่ะ
ว้าว ก็ไม่ได้ดูแย่นะ
นี่
ดูสวยดีนะนี่
ใช่ แล้วก็อาหารนี่ก็คือทำตลอดเวลาเลยนะ
แสดงว่าลูกค้ามาซื้อเยอะ อุ๊ย เจอเนย ฮ่า
คือตอนนี้
ไหนดูดิดูร้านของสล็อต โอ้โฮ
ไหนไหนไหน
ไอ้ ไอ้ปางมาดู
เฮ้ย เกินไปหรือเปล่าคุณสลอด
ฮะอะไรเหรอ
เฮ้ย ร้านเพิ่งเปิดใหม่ ทำไมพอ ๆ กับเราเลยอะ
นั่นน่ะดิ มันมาร้านสล็อตเค้กโอ้โหดูเขานั่งกินรีอด้วย
ฮะ หวัดด ร้านสล็อตเค้กยินดีต้อนรับจ้า ร้านของเราตอนนี้เมนูยังไม่เยอะสักเท่าไร
โอ้โฮ
แต่บอกได้เลยว่าวัตถุดิบดีกว่าร้าน สาม ร้านข้าง ๆ แน่นอน
อือ
ไม่จริง อันนี้ไม่
ร้าน
หือ
จริงเลย ไม่จริงเลย
ร้านเขาดูอลังการจังนะ
วู้
นั่นน่ะดิ
<laughs>
โอเค งั้นเอาเป็นว่าวันนี้พวกเรากินข้าวที่นี่ล่ะ
โอ้โฮ
ได้
และสุดท้ายนะ อยากให้ทุกคนมาดูนี่ มาดูสัตว์เลี้ยงฉันดิ
อะไรอะ
ตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร
ไหนไหนไหน
สัตว์เลี้ยงของฉันเนี่ย ก็คือน้องไอติมเหมียว
ฮะ
เฮ้ย
โอ้โฮ
เติมเงินซื้อติมเมียว
เติมเงินชัดๆ
เติมเงินชัด ๆ เลย แบบไม่ต้องถามใครเลย
ใช
เติมเงินชัวร์
่
ๆ
ไอติมเหมียว
จริง
สอง ตัวเนี่ย ก็จะช่วยทำให้ฉันได้บัฟเพิ่มขึ้นด้วยล่ะ สุดย
เกินไป
วู
อ้ด
ถ้าอย่างงั้นฉันไปเติมเงินบ้างดีกว่าไปแล้ว
โอ้
เจอกัน
แต่จริงๆแล้วอ่ะเราไม่จำเป็นต้องเติมเราก็เก่งได้นะ
<chuckles>
ถ้าเราขยันน่ะ งั้นเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กับช่องของ soomnyvivii จุ๊บแจง Channel กิดอีวาเกมเมอร์ซีบิงนะคะ และที่สำคัญนะ ถ้าใครอยากจะดูต่อเนี่ยก็เลยอย่าลืมที่จะคอมเมนต์มาบอกกันใต้ล่างด้วยนะสำหรับวันนี้พี่ปามต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย